ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนก็อยู่กันกับป๊อปคอร์นอีกแล้วนะคะเหมือนเดิมเหมือนเคยเลยนะจ๊ะวันนี้เพิ่มเติมก็คือมากับน้องแมวนั่นเองป๊อปคอร์นไม่ได้เล่นน้องแมวนานแล้วนะทุกคนเออวันนี้นะคะก็มากับน้องแมวในทุนที่เซอร์ไพรส์มากๆที่ยังไม่เคยเล่นเลยโอเค มาเรามานับไปพร้อมๆกันหนึ่งสอง เรียบร้อยทุนสิบเก้าบาท ทุนสิบเก้าบาทรอดไม่รอดรอดไม่รอดรอดไม่รอด รอดไม่รอดเออขอไปสิบหมุนก่อนเบาๆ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 ก่อนละกันไม่ได้เล่นน้องแมวมานานแล้วอะ ให้หน่อยให้หน่อย ให้หน่อยให้หน่อยโอเคเราไปกัน bet บาทก่อนนะทุกคนต่อทุนก่อนต่อทุนก่อนเอาชีวิตรอดกับทุน สิบเก้าบาทให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยเพิ่ม bet โอเคไหม เรียบร้อยดอกแรกไปที่เก้าบาท สวยครับ แบบนี้ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออไม่ได้เล่นน้องแมวนานแล้ว น้องแมวน้องแมวเหมียว น้องแมวเหมียว เออแมวมาสามตัวครับลูกพี่เป็นไงสิบเก้าบาทไหลคิงต่อดอกนี้แล้วก็ไปเข้าปั้นต่อด้วยเข้าปั้นกับตัวอะไรแหละแดงๆเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยบอกเลยดอกนี้เอ้ยเปิดคลิปมาก็ดีเลยว่า สุดยอดไหลพัดด้วยสุดยอด ไหลแซลมอนไปเลยครับ โอเค เออหกสิบหกบาทเป็นไงเบ็ดบาทเป็นไง เบ็ดบาทเป็นไง เออ ใครบอกงบน้อยแล้วมันไม่แตกวะ เออ ใครบอกทุนน้อยไม่แตกฟรีมาแล้วอ่ะเอาดิ ฟรีมาตอนไหนวะ ฟรีมาตอนไหนทุกคนดูไม่ทันเลยสนใจแต่ตัวแมว โอเคก่อนอื่นเลยป๊อปคอร์นฝากคำเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ เออ เป็นไง เออหกบาทแม่ เอาอะไรมาต้านน่ะก็เบ็ดบาท <laughs> ก็เบ็ดบาทอะ มาแค่ ทุนสิบเก้าบาทเองนะ เฮ้ยแตกหน่อยดี เฮ้ยจะปล่อยไปง่ายแบบนี้เลยเหรอ จะไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห โอเคสิบบาทสิบบาท <laughs> โอ้โหมาฟรีอีกแล้ว มาฟรีอีกแล้ว มาฟรีอีกแล้ว มาฟรีอีกแล้วดอกนี้พี่ขอ ดอกนี้พี่ขอเธอ ฟรีดอกนี้พี่ขอเธอ ฟรีดอกนี้อ่ะมาเถอะเมื่อกี้สิบบาทอ่ะเออมันไม่พอค่าข้าวเข้าใจปะขอค่าข้าวหน่อยวันนี้ขอค่าข้าวหน่อย ใครที่กดไลค์กดแชร์ประวันขอให้รวยรวยรวย รวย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  เออไม่มาว่ะคูณแปดแล้ว เอาไงต่อ เอาไงกันต่อ เอาไงกันต่อ โอ้โหฟรีเกมสองรอบเฮ้ยแมวมาโอ้โหคุณจังตังไม่จ่ายซะด้วยสิ <laughs> เกลียดนะแบบเนี้ยเกลียดนะหน้าหมันไส้อ่ะ แบบนี้หน้าหมันไส้นะทุกคนเอาจริง เออแบบนี้หน้าหมันไส้อ่ะ โอ้โห มาเดี๋ยวเพิ่ม bet ให้เดี๋ยวเพิ่ม bet ดีกูอ่ะ มาสามบาทอุ้ยเยอะไปเดี๋ยวหมด <laughs> เยอะไปเดี๋ยวหมดเอาไปสองบาทก็แล้วกันเนาะ สองบาทก่อนก็แล้วกัน สองบาทก่อนก็แล้วกัน เฮ้ยสวยเขาปั้นเต็มช่องโอ้โหร้อยสิบห้าบาทดอกนี้น่าจะจุกที่สุดแล้ว เรียบร้อยได้เยอะกว่าฟรีเกมอีกฟรีเกมกะโหลกกะลามากวันนี้ เออร้อยสิบเก้าบาทน้องๆ พี่บอกแล้ว พี่บอกแล้วป่ะ <laughs> แซลมอนโอ้โหมาพัดว่ะโอ้โหสวยมากดอกนี้ร้อยยี่สิบบาท เอ้ยทุกคนแซลมอนมาเยอะมากอ่ะเมื่อกี้ เอ้ยแซลมอนมาดีว่ะ แซลมอนมาดีว่ะ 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 เฮ้ยไหลสวยว่ะ คิงโอ้โหคิงมาช่องสองคิงมาช่องสองขอคิงช่องสอง เรียบร้อยแซลมอนกับพัดคูณ เรียบร้อยร้อยสามสิบเอ็ดบาทสวยมาก เออ เรียบร้อย สวยจ้าดสวยจ้าด ร้อยสิบสองแตกหลักร้อยทุกดอก แม่เบสสองบาทอะถือว่าปังนะ ถือว่าปังเฮ้ยเรามีทุนแล้วไปเบ็ดแพงเป้า ไปเบ็ดแพงเป้าไปเบ็ดแพงเป้า อยากไปเบ็ดแพงกันเป้าน้องๆอยากให้เล่นเกมอะไรเบ็ดเท่าไหร่คอมเมนต์กันมาได้เลยจ้ะ เดี๋ยวพี่จัดให้ เออแมวมาเยอะขนาดนี้สี่ตัวจุกๆเรียบร้อยไหลแมวไปดิโอ้โห สวยจัดเลย สวยจัดเลย โอ้โหต้องไปละมาเกือบพันละขอเพิ่มเบ็ด ขอเพิ่มเบ็ดกันไปเลยดีกว่าเราชอบอะไรที่มันแบบ ขอสิบบาท อ่ะ สิบหมุน สิบบาทสิบหมุน ขอสิบบาทสิบหมุนได้เลิก ได้เลิก ได้เลิก ได้เลิกเปล่า ได้เลิกเปล่า ได้เลิกได้ยามเปล่า <laughs> เลิกงามยามดีหรือเปล่า เรียบร้อย ไหลแซลมอนอีกแล้ว แล้วก็ไหลอีก เฮ้ย ขอ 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 เอยเอช่องแรก ถ้าไม่เอก็แมวอ่ะ รับรองแตก เรียบร้อย ขอแมวได้เปล่าช่องแรก อือหือ ถ้าแมวมาช่องแรกนะ ทุกคนเรียบร้อย โอ้โห แตกพันไปเลยเหรอ เบ็ดสิบแตกพันอ่ะ ไม่เสียแรงที่เพิ่มเบ็ดนะ ไม่เสียแรงที่เพิ่มแบบเรียบร้อยคูณสิบหกร้อยครับ ดอกนี้ โอ้โห ปังปู่มาก ทุนสิบเก้าบาทของพี่ ปังปู่มาก เรียบร้อย สุดๆไปเลยครับวัยรุ่น สุดๆไปเลยนะจ๊ะ ใครที่อยากจะตามก็ตามได้เลยที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ เพราะความมีกลุ่มด้วยนะ ใครอยากได้เครดิตฟรีตามมาเลย แจกทุกวัน เรียบร้อยคูณแปด อื้อหือ สวยอะ เฮ้ย ต้องมาเล่นน้องแมวบ่อยๆละ น้องแมวมาดีนะ ต้องมาแมวแบบบ่อยๆเลยแหละ ต้องมาแมว โอ้โห สวย เรียบร้อยคูณแปด จุกๆ เฮ้ย เฮ้ย ไหลต่อ เฮ้ย คิง โอ้โห นึกว่าจะมาต่อ ตก ตก ตกจุยเลย เรียบร้อยไหมล่ะ อือหือ สุดจัด ห้าร้อยยี่สิบ เฮ้ย เบ็ดสิบบาทเอาเรื่องนะว่าไม่ได้นะ เบ็ดสิบบาทโคตรปังอะ เบ็ดสิบบาทโคตรปังเลยอะ โอ้โห แมวมาสี่ตัวแบบนี้ คูณแมวเข้าไป ห้าร้อยสิบสองบาทอีกแล้ว โอ้โห น้องๆ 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 แต่งห้าพันก็คือไม่อยู่แล้วนะ โอเคมา อีกสามที โอเค เรียบร้อยดอกสุดท้ายนะทุกคนก่อนที่จะจากลากันไป โอเค ทุกคนสำหรับวันนี้ป้าคนขอพอเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้าอยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยกันไปเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ